ข่าวดีมาตรา สี่สิบ ตรวจสอบสิทธิ์แล้ว สถานะขึ้นว่าได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทวันไหน ซึ่งเขาจะทำการโอนตามเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้วันที่ แปด กันยายน หกสี่ นะคะ หลายๆคนก็ตรวจสอบสิทธิ์ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมขึ้นได้รับสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าผมทำคลิปไปก็ลืมนะคะ เผลอลืมบอกไปนะคะ ว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่นะคะ ทุกคนก็ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยมาทำเป็นคลิปวิดีโอนี้ตอบคำถามให้ สำหรับใครที่ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วเมื่อเช้านะคะ คือผู้ที่สมัครมาตรา สี่สิบ ในวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะคะ ที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ รวมไปถึง สิบสาม จังหวัดแรกด้วยนะคะ ก็ขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์กันแล้วนะคะ ซึ่งจะมีการโอนเงินวันไหน อันนี้สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ผมก็ไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ ก็ตอนแรกนั้นนะคะ มีข่าวออกมาว่าจะทำการโอนให้ในวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ นี้นะคะ แต่ว่าบุ๋มเนี่ยไม่กล้าฟันธงนะคะ ไม่กล้าแบบบอกชัวร์ๆเลยนะ ขอให้รอ ประกันสังคมออกมาชี้แจงแถลงการดีกว่าว่าจะได้วันไหนแน่นอนนะคะ ไม่อยากฟันธงนะคะ กลัวทุกคนผิดหวังนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการเลื่อนหรือว่า อาจจะมีการระบุวันแจ้งวันใหม่นะคะ แต่ที่แน่ๆนอนก็คือจะได้ภายในกันยายนนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ตรวจสอบสถานะแล้วขึ้นว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ คือให้ตรวจสอบเรื่อยๆนะคะ ระบบยังอัปเดตให้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ไปจนกว่าวันที่ สิบห้า กันยายน หกสี่ ช่วงเย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าหลุด สิบห้า กันยายนแล้วท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ให้ไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ที่เว็บไซต์ เอส เอส โอ นะคะ แล้วก็ไปทำการยื่นการทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ไกลก็สามารถส่งเป็นไปรษณีย์ไปยังสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ และใครที่ถามกันเข้ามานะคะว่า สิบสาม จังหวัด ที่มีการอนุมัติเพิ่มเติมว่าจะได้เงินเยียวยางวดที่สองอีก ห้าพัน บาทนั้นนะคะ คนที่เพิ่งได้รับสิทธิ์นั้นจะได้รับรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทเลยไหม อันนี้ทางประกันสังคมก็ไม่ได้แจ้งนะคะว่าจะทำการโอนเงินรวดเดียวนะคะ แต่ว่าก็น่าจะโอนงวดนี้ ห้าพัน บาทก่อนนะคะ แล้วก็อีก ห้าพัน บาทนั้น ก็น่าจะโอนไล่เลี่ยในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ อาจจะเป็นต้นเดือนตุลาคมก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็ต้องรอ ความชัดเจนจากทางสำนักงานประกันสังคมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็แสดงความดีใจแล้วก็ยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ได้รับเงินเยียวยากันนะคะ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ใครที่ยังไม่ขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์ก็อย่าเพิ่งไปทบทวนสิทธิ์นะคะ ให้รอภายใน สิบห้า กันยายนนี้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ